สวัสดีค่ะ ไอทีวันใหม่กับ Gadget ว้าวๆมาอีกแล้วสัปดาห์ละครั้งค่ะ ในตอนนี้อยากจะบอกทุกคนว่าหนึ่งในเรื่องที่อยากจะโชว์ที่สุดก็คือการถ่ายทำแบบ 360 องศาที่เน้นเรื่องของ virtual reality เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยว่าแว่นตาที่เราใส่แล้วแบบมองไปได้รอบๆ ผ่านกล้องอะไรมา และมีหลายระดับมากไปดูเลย
ซีอินกับการถ่ายทำแบบ 360 องศา มาตั้งแต่ปี 2015 เข้าเรื่องที่อยากเล่าก็คือ หลังจากไปเดินแลโนเกีย 3310 ของปี 2017 ที่สะดุดตาก็คือกล้อง 360 ทรงกลมหน้าตาเหมือนไฟเทคตัวนี้แหละค่ะ รูกล้องรอบๆแบบนี้ บอกเลยค่ะว่ากล้อง 360 องศาตัวนี้เป็นระดับโปร แต่ใช้สำหรับภาคธุรกิจเท่านั้นในการถ่ายทอดสดฟุตบอล หรือถ่ายทอดสดกีฬาที่คนทำทีวีสามารถหมุนมุมภาพในการนำเสนอกับคนดูในมิติที่หลากหลายจากสนาม ภาพที่ถ่ายออกมา 4K วิดีโอมาตรฐานกล้อง 360 ปีนี้เลยละจ้ะ ในแง่คนดูเราอาจจะไม่รู้สึกมากหากไม่ได้เปิดดูแบบ YouTube 360 หรือใส่แว่นตา VR หมุนไปรอบๆ มุมคนทำทีวีก็คือไม่ต้องตัดต่อเยอะ ไม่ต้องกล้องหลายตัว เห็นทุกอย่างไปพร้อมกันกับคนดู โดยคนดูไปเลือกหมุนดูเองค่ะ ตัวต่อมา Ricoh Theta โดยที่เขาเอาตัวใหม่ล่าสุดมาโชว์เน้นเฉพาะกลุ่มเซเลบหรือคนทำรายการออนไลน์เลยนะคะตัวนี้ เพราะกล้องตัวนี้เป็นกล้องพกพา 360 เอาไว้ใช้ถ่ายทอดสดเฉพาะบุคคลเลยล่ะค่ะ ราคาหลักหมื่นต้นๆ รับได้มากกว่ารุ่นโปรที่ตัวเมื่อกี้ไต่หลักแสนขึ้นไปเลยค่ะ ห่างเยอะแบบนี้สิ่งที่ทำได้ก็ต้องจำกัดค่ะ ยังไงก็ถ่ายคลิป 360 ชัดมากพอสมควร ถ่ายทอดสดเฉพาะบุคคลถือว่าเท่าที่ดูอยู่ในระดับดี เสียดายที่มันทำงานเป็นกล้องมี mem card ใส่แยก ข้อดีคือไลฟ์แล้วเซฟลงกล้องบันทึกเลยก็ได้ แต่ข้อเสียก็คือยุ่งยากตอนเปิดใช้กว่าการเป็นอุปกรณ์เสริมของมือถือค่ะ ว่าแล้วดูตัวถัดมาเลยค่ะ ตัวสุดท้ายสีชมนะคะ เพราะว่าสะดวกสุดในยุคที่คนไลฟ์ Facebook และ YouTube กันผ่านมือถือ อะไรแบบเหมือนเลนเกาะติดมือถือแล้วเปิดแอปใช้ได้เลย สะดวกชีวิตไม่วุ่นวาย รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ที่ไปเจอยังไม่มีขายในไทยนะคะ ราคาหลักหมื่นต้นๆ คลิปลงกับกล้อง iPhone หรือ Android ก็สามารถถ่ายภาพหรือวิดีโอ 360 องศาได้เลยผ่านแอปค่ะ ความสะดวกยกให้ตัวนี้ ส่วนความชัดสีภาพรายละเอียดภาพยังไม่ได้ลองดูหลาย ๆ สภาวะ เท่าที่เห็นแล้วจะไปสู้กล้องที่เป็นกล้องจริงๆอ่ะยากหน่อยค่ะ
ถ้าใครที่ชอบเรื่องเทคโนโลยีอย่าลืมมากดไลค์และ Follow กันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง youtube.com/chatpawi หรือ facebook.com/chatpawi ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ